بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่านครับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีความรักและห่วงใย กับอุมมะห์ของท่านอย่างมากมาย โดยเฉพาะสองเรื่องสองประการซึ่งผมจะพูดต่อไปนี้ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกกำเนิดเกิดขึ้นมา ในเดือนรอบิอุลอาววัลนะครับ ที่นครมักกะฮ์ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้ว นะครับซึ่งท่านได้ถูกกำเนิดเกิดขึ้นมาหรือว่าถูกส่งมาให้ มา ที่นครมักกะฮ์นะครับ โดยมีหลักสำคัญในความห่วงใย ประชากรของท่านหรืออุมมะห์ของท่านสองประการด้วยกัน ท่านได้ใช้ชีวิตกับการเผยแพร่ศาสนาอิสลาม กับวงศาคณาญาติของท่าน ที่นครมักกะฮ์ นะครับสิบสามปีด้วยกันสิบสามปีนะครับ สิบสามปีนั้นใช้เวลากับการเรียกร้องประชากรของท่านให้กราบไหว้อัลลอฮ์องเดียว ท่านรอซูลเกิดขึ้นมาท่ามกลาง เจวิตทั้งหลาย ที่มีอยู่รอบมักกะฮ์ไปหมด อยู่รอบบัยตุลลอฮ์ไปหมด ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ดะวะเรียกร้องพวกเขาเหล่านั้นให้กราบไหว้อัลลอฮ์องเดียว ให้ให้ สิทธิ กับอัลลอฮ์ด้วยการที่จะเน้นย้ำให้พวกเขาเหล่านั้น ได้กราบไหว้อัลลอฮ์องเดียวใช้เวลาตรงนั้นสิบสามปี เหมือนกับที่ท่านรอซูลได้บอกกับมุอาซบินญะบัลว่า ท่านทราบไหมว่าสิทธิที่อัลลอฮ์ต้องการจากบ่าวหรือบ่าวเนี่ยต้องให้สิทธิ์กับอัลลอฮ์เนี่ยมีอะไรบ้าง ท่านมุอาซก็บอกว่าไม่ทราบท่านรอซูลก็เลยบอกว่า สิทธิ์ ของบ่าวคือบ่าวเนี่ยต้องให้สิทธิ์กับอัลลอฮ์หรือว่าสิทธิ์ของอัลลอฮ์เหนือบ่าวก็คือ อายะบุดูฮุวะลายุชริกูบิฮิชัยอะให้กราบว่าอัลลอฮ์เพียงองค์เดียว นะครับยึดมั่นกับอัลลอฮ์เพียงองค์เดียวนะครับไม่ขอต่อใครนอกจากอัลลอฮ์ไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ นะครับไม่ แขวนเครื่องรางของขลังไม่ เชื่อพ่อมดหมอผีนะครับไม่ดูหมอไม่ดูดวงไม่ผูกดวง แล้วก็ตะวักกันมอบหมายกับอัลลอฮ์เพียงองค์เดียวนะครับไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์เวลาจะขอก็ขอต่ออัลลอฮ์องค์เดียวยึดมั่นว่าอัลลอฮ์องค์เดียวเป็นผู้ที่ให้ความสำเร็จต่อพระองค์ นะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการละหมาด ละหมาดห้าเวลา ซึ่งท่านนบีบอกว่าละอาดู อันอะฮดูบัยนะนาวะบัยนะฮุม อัศศอละห์ ข้อพันธสัญญาระหว่างเรา นะครับคือนบีมูฮัมมัดหรืออิสลามกับบรรดาอุมมะฮ์นบีก็คือการละหมาด ฟะมันตะรกะฮาฟะกัดกะฟัร ใครทิ้งละหมาดเท่ากับเขาทรยศต่ออัลลอฮ์ มันมีสองเรื่องสองประการที่นบีใช้เวลากับการดะวะห์เชิญชวนที่นครมักกะฮ์สิบสามปี สิบสามปีมีสองเรื่องหลักๆก็คือหนึ่งกล่าวว่าอัลลอฮ์องเดียวไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ สองละหมาด ให้ครบห้าเวลา ละหมาดนี่สำคัญนะครับยืนละหมาดไม่ได้ก็ให้นั่งนั่งละหมาดไม่ได้ก็ให้นอนนอนไม่ได้ก็ใช้ นอนหงายไม่ได้ก็นอนนอนนอนตะแคงไม่ได้ก็นอนหงายนะครับ แม้กระทั่งใช้เปลือกตาในการละหมาดแม้กระทั่งสุดท้ายเลยใช้ใจในการละหมาด สองสิ่งสองประการนี้นบีย้ำมากทิ้งไม่ได้คนที่เป็นมุสลิมทิ้งไม่ได้ นะครับ หรืออีกในหนึ่งมันก็คือรุกลอิสลามสองประการแรกก็คือชะฮาดะตุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์และก็ประการที่สองอิกอมุสศอลาห์การดำรงละหมาด ถ้าเรารักษาอะกีดะห์คือกล่าวว่าอัลลอฮ์องเดียวไม่ตั้งภาคีและการละหมาดครบห้าเวลา ท่านนบีบอกว่า สิทธิที่บ่าวจะได้จากอัลลอฮ์ก็คืออัล อัลลายุ ลายุอัซซิบุฮู นะครับ อัลลอฮ์จะไม่ลงโทษบุคคลที่อัลลายุอัซซิบะมัลลายุชริกุบิฮิชัยอะ อัลลอฮ์จะไม่ลงโทษคนที่ไม่ นะครับไม่ตั้งภาคีต่อพระองค์ เพราะฉะนั้นการตั้งภาคีมีเรื่องราวมากมายนะครับที่เราจะต้องไปศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการแขวนเครื่องรางของขลัง ไม่ว่าจะเป็นพวกมนต์คาถาไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์ยาแฝด ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อหมอดู นะครับหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับเยอะแยะมากมาย นะครับเกี่ยวกับการตั้งภาคีเราต้องออกห่างสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้ามไม่ให้ตั้งภาคี แต่ถ้าเราให้สิทธิ์กับอัลลอฮฺสองอย่างก็คือ นะครับอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺองค์เดียวแล้วก็ละหมาดให้ครบห้าเวลาแน่นอนเหลือเกินนะครับอัลลอฮฺตะอาลาก็จะอภัยโทษให้กับเรา นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องจะรักรักษาสองสิ่งไว้ให้ดีนะครับก็คือ การกล่าวว่าอัลลอฮ์องเดียวไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์แล้วก็ละหมาดห้าเวลาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จะง่ายไปหมดอัลลอฮ์ก็จะอภัยโทษให้กับเราครับก็อยากจะฝากสองสิ่งสองประการไว้มันสำคัญจริงๆเพราะว่าสิบสามปีเต็มๆกับการเผยแพร่ศาสนาของอัลลอฮ์ของท่านนบีเนี่ยเน้นสองประการนี้ แล้วเรามักจะบอกว่าเรารักนบีรักรอซูลรักนบีรักรอซูลเนี่ยเราต้องปฏิบัติให้ได้สองประการนี้เป็นอย่างต่ำนะครับ ไม่ใช่ว่าเราบอกว่าฉันรักอัลลอฮ์ฉันรักอัลลอฮ์ฉันรักรอซูลฉันศอลาวาตต่อนบีอย่างเดียว แล้วที่เหลือเราไม่ทำตามที่นบีสั่งไว้เลยนะครับเราตั้งภาคีบ้างอะไรบ้างเราไม่ละหมาดบ้างแล้วเราจะมา บอกว่าฉันรักรอซูลอยู่สองวันสามวันเดือนเดียวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับไม่ได้นะครับ การรักรอซูลต้องรักตลอดไปนะครับปฏิบัติตามคำสั่งของรอซูลตามสุนนะห์ของรอซูลนะครับ แล้วเราก็จะได้รับ รางวัลจากอัลลอฮ์และรอซูลคือในวันกิยามะห์เนี่ย นะครับรอซูลจะมีบ่อน้ำเกาซัรอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นบ่อน้ำเกาซัรนี่ก็จะให้กับอุมมะฮ์ของท่านนบีที่รักนบีจริงๆรักด้วยกับปากรักด้วยการการกระทำครับสำหรับวันนี้ก็บิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์